สวัสดีครับ พนักงานรับโทรศัพท์ที่ภัตตาคารต้องพร้อมที่จะรับจองโต๊ะจากลูกค้าอยู่เสมอ ดังนั้นต้องพูดถึงวันที่ได้ครับ เช่น ลูกค้าต้องการจองโต๊ะสำหรับวันจันทร์ที่ สิบสาม เดือนนี้ เวลาหนึ่งทุ่ม พนักงานต้องพร้อมที่จะยืนยันข้อมูลกับลูกค้า เช่น You have booked a table for Monday the thirteenth at seven p m. You have booked a table for Monday the thirteenth at seven p m สังเกตไหมครับว่าเราใช้เลขลำดับกับวันที่ the thirteenth หมายถึงวันที่ สิบสาม Monday the thirteenth คือวันจันทร์ที่ สิบสาม อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ลองเดาสิครับว่าประโยคนี้แปลเป็นไทยว่าอะไรครับ พร้อมหรือยังครับ You have booked a table for Wednesday the twenty-first at eight p m เฉลยนะครับ ความหมายก็คือคุณได้จองโต๊ะสำหรับวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด เวลา สองทุ่ม ใช่แล้วครับ วันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด เรียกว่า Wednesday the twenty-first ไม่ใช่ Wednesday twenty-one ครับ ย้ำอีกครั้งว่าวันที่นั้นภาษาอังกฤษใช้เลขลำดับ first second third fourth ไม่ใช่ one two three four.